จะข่าย
เดินออกมาแล้ว เร็ว
ยังไปยัง
เออมันรอดจากไหนวะเนี่ย
นี่มาแล้วมาแล้ว
ต้องต้อง
มันรอดได้มันตัวเล็ก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดินอย่างก็มังกรคอมโมโด
bye bye
เข้าไป
ไปแล้วนะคะ bye bye
หวาน
bye bye
ลั่นเปรี้ยเปรี้ยเลย
เอ้ยแล้วเมื่อกี้สั่งให้ใครขึ้นรถอ่ะน้องใหม่อ่ะ
รอดมามามาโอ้ยวิ่งกันมาใหญ่แล้วมามามา
เหมือนตัวนี้ท้องนะ
มา
เหมือนตัวเนี้ยท้องเนี่ย
โอ้ยมาเป็นแถวเลย
ตรงนั้นแหละเออโย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโยโยมาแล้วมันมาแล้วเร็ว โยเร็ว
เราจะมาเต็มแล้ว
ดูตัวนี้เริ่มกลัวกวางค่ะหลบอยู่ใต้
โอ้ยอย่าเสียงดังลูกเดี๋ยวเขาตกใจ
ตัวนี้สงสัยจะหิวอ่ะ
เขาทิ้งแตงโมเลยเขาไปกินข้าวโพดเลย
เออตอนแรกก็กินอย่างนี้สงสัยกะว่าไม่มีข้าวโพดไง
เฮ้ยดูน้ำใหม่ดิให้ สองคนนั้นฝาแฝด
เออฝาแฝดเขากำลังทำงานทำการกันอยู่นี่ดูตัวนี้
เอ๋
ไม่กลัว
วิวมานี่มา
<laughs>
มาเร็ว มาดูความน่ารักเขา
เราไม่ได้เราไม่ได้น่ากลัว
ไม่ต้องกลัว
ดูดิเวลาเขากินอ่ะเขายังแค่แบบจิ๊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 บอย่างเขากัดอยู่ที่ไหนวะเขาไม่ได้แบบควับควับควับ
กลัวทำไมล่ะตัวเนี้ย อือหือนี่นี่เรามาให้ตรงโซนที่
เดี๋ยวเขาครบตัวคนเดี๋ยวเขาขึ้นมากิน
คนอื่นเขาไม่ค่อยให้กัน ดูโคตรน่ารักเลย
ไปกระจายกระจายให้เขาแล้ว
น่ารักมากมันมากันใหญ่แล้วโยมันวิ่งมาใหญ่แล้ว มาเต็มเลย โอ้ยมากินแล้วมากินแล้ว เยอะเลยเยอะเลยถอยหลังถอยหลัง โยถอยหลังเขาจะได้มากิน
โยถอยหลังลูกเขาจะได้มา
แม่ต้องถอยหลังนะ
มาเร็ว ถอยหลังถอยหลังเร็ว
ไล่มาอีกหลายตัว
มาเต็มเลยนี่
ให้ดูดู
นี่เขามาก็เต็มเลย
แต่ว่าเยอะแล้วเดี๋ยวไปเอาให้ที่อื่นโย
นี่นี่นี่โอ้โห
ไปยืนดูเขากินกัน
ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่นก็มีนู่น
เยอะเลยเนี่ย โอ้เรามาเต็มคันรถหมดแล้วจ้าเหลือหน่อยเดียว
เรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้กินหมด
ใช่เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคนหลังมันไม่ได้กินเพราะมัน
ไปเร็ว
ไป
กลัว
ที่กินอาหารนะมันไล่ไอ้ตัวข้างหลังเห็นป่ะสองตัวหลังไม่ได้กินเลย มันเอาเขาไล่เงี้ย เขาก็เลยไม่กล้ากินเลย
นั่นมิว อาจจะเป็นกวางเรนเดียร์
ดูตรงนู้นน่ะตัวใหญ่
เออ อ๋อเขาอายุเยอะมันก็คือแบบนี้แหละ
ยิงกาเบล
แล้วเขากินอะไร
มันน่าจะเป็นกวาง
เราว่าเช็ดลุงเช็ดนครแต่เบื่อสองสองตัวนี้ก็เลยปล่อยมา
น่าจะเป็นกวางมันเลย โอ้
เฮ้ยเขาเดินเข้าไปแล้วเขาเดินช้ามากเลยอะ
คือลากไม่ไหวแล้วนะลากไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเขาเดินช้ามาก
กวางมู กวางมูเลย ไปเถอะกวางกลัวแหละ
โอ้เขาคงรำคาญอะ
ไม่ได้ไป
เขาคงแบบ ก็จะนอนตรงเนี้ย เอ้า
เปิดก่อนไหมเอา
เออเดี๋ยวทิมเดี๋ยว
เอ้าโยระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยระวังโยถอย
มันเป็นอย่างนั้นนะขอเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
คิดว่าเขาฟังพี่นิวรู้เรื่อง
หัวทิมแล้วก็
ว่าเขาอยากดูเธอ
เออให้ลุกหน่อยอยากเห็น แต่ตัวใหญ่จริงอะ
ใหญ่มากตั้งแต่มาให้อาหารไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นเนี่ยใหญ่มาก
ใหญ่ มีสองตัวเนี้ยใหญ่ แล้วเขาเดินช้า
ไม่ตรงนั้นมันมีน้ำป่ะ
อ๋อ
มันเป็นตลกน้ำป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่ใช่
อ้าว
นี่มันกวางไม่ใช่ควาย
เฮ้ย
หน้าแหลม
มันมาเยอะเลย
กวางไซสตีมาอีกแล้ว
ทุกคนทุกคน
กวางอะไรของมันวะ
มันมานี่มันมาจากป่านี่เต็มเลย
ก็เนี่ยควางชายตาตีเนี่ย คิ้วดกๆเนี่ย
อืม
อ๋อ
ดำๆแหวกหน้าเนี่ยอายุเขาบอกกวางโขกชายตาตี
กวางชายชาต
น้า
ี
อ๋อชายชาตรี
เหมียว เราเอาแตงโมไว้ไว้ตรงนู้น
กวางชายชาตรีของพี่ยุเขา
กลมกบ
โอ้ เราทำมันเพลินดีนะ
อือหือ
เฮ้ย
ไม่ใช่กวางอะกวาง
ขอโทษครับผมมาให้อาหารครับ
มันเหมือนกวางเรนเดียร์เออชัดเลย
เออ
เฮ้ย ไปตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กวางเรนเดียร์
เฮ้ย ตัวใหญ่จังเลย
เอาเอาไปเยอะ
หรือเขาหนีวะ
ขยับเขาไม่ชอบ
แม่ มันอาจจะเป็นกวางเรนเดียร์ก็ได้